ในเวลาของ 7 วัน 7 อย่างนะครับ อันนี้เขาบอกว่าไปกันที่คลองเตยนะมีเรื่องของผู้สูงอายุที่เข้ามาตรวจตากันนะตรวจวัดสายตา เป็นงานรวมพลคนตาพร่ามัวกันเลยครับ
ปู่ย่าตายายอาม่าอากงยกทัพกันมาเกือบร้อย จะให้ไม่มาได้ยังไง เขามีการคัดกรองสายตา สั้นยาวฝ้าฟางต้อกระจกต้อหิน มาให้หมดเชิญตรวจฟรี คืนแก้วตาสดใสให้ชาวคลองเตย
ดูอย่างนี้150ก็พอ
โอ้ยังไม่ถึงร้อยเลยครับ
อายุยังไม่ถึงร้อย
อายุยังไม่ถึงร้อย
สายตามันไปถึงแล้ว
<laughs> อายุไม่ถึงร้อยแต่สายตาเกินร้อยไม่เหลือ ส่วนป้าท่านนี้เห็นแว่นแจกฟรีก็ขอหาอันที่ถูกใจ
ไม่ค่อยชัดเลยค่ะ มองไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็ชัดขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ยังไม่สว่าง
หายเลยยังมองเรื่อง
อันนี้ยิ่งไม่ชัดใหญ่เลย ขอเป็น300ได้ไหมคะ
แทบจะไม่ได้
อันนี้ชัดค่ะ อันนี้ชัดแจ๋วเลย
แม่กว่าจะชัดกว่าจะใช่ หยิบไปซะเยอะคุยกันให้วุ่น ส่วนนี่มุมนี้เขาก็มีหยอดตา ยาหยดปุ๊บก็นั่งนิ่งปั๊บ ก่อนจะแหงหน้าหลับตาพริ้มสบาย
ง่วงเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้หลับไม่ได้หลับเมื่อคืนนอนเต็มที่
อ้าวแล้วทำไมปิดตาครับ
ก็หลับตากลัวน้ำยาหลับออก
โอเค ไม่หลับก็ไม่หลับครับ นอนซะนิ่งนึกว่าเข้าฌานกลัวที่หยอดมาจะหายไปกับตาเนื้อหมดโธ่นี่มันมหกรรมรวมพลคนตาพร่าตามัวหรือเปล่าสภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ